คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการคา,าดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทยประจำวันจันทร์ที่18สิงหาคม2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางตัวล่าวันนี้ครับวันนี้แอดให้ล่าไปที่5นะครับชุดเจาะครับวันนี้จัดไป15 75 95ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่15นะครับช่องหวยเด็ด101ขอขอพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ